ไม่ส่งค้าไม่ส่งพี่น้องค้าตามบทดังเสียงในกระดอดีเข้ามาปั่นแห้งด้วยวิดีโอค้าเฮามาลีเพนิกไทยกับซ้ำกันในกระดอเอาขาไปมาในกอข้าติลีเพนิกแถวกว่าเ็ียงในกระดอตอนตายว่ามันได้แต่กอข้าดีกว่าในมาตราเมกงในกระนอแยกกอลีเพนเสียงสระอือในกระดอเสียงสระอือในค่ะ ขาสลาอื่นั้นมันเป็นเจิงหือแต่ได้ได้เพียนจึงแล้วขามาได้เียนตัวกับจองเป็นขนนันดออดขามือปัดป้วนก่อขาได้เพี้ยนกว่าเป็นสลา,า,าอีในขนันธ์อ้น,นสลาอีนนอมปลาตัวในขันธ์นะเป็นสลาอีนะคะกำในีซัปัวปลาตัวในซํามีเจิงในห้องวาสลาอือนในขันธ์ออพี่น,น้องก,ก็กติดตั้งกันอยู่ในขันเนาะ ันคาะก็อ่านว่าก็อืองอกึงในคาะก็การติดต่างงานแวทย์กึงนนะเนาะพอเป็นดังเตคกะมันก่อนก็าหยาบสังหลังเก่าในค่ะก็เอืองอ่อกึงนกะก็อืองอกึงไม่อีกึงก็อืองอ่กึงไม่โทกึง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 ในคาะี่ก็เปลีนลกไรปองโตงนคาะ อันนั้นก็ลองไล่สะกดตัวมั่นเลคะกำเนิดของคติกรเทงตัวหนึ่งนะคะเนาะซอซออืองอซึ่งนะคะซออืองอซึ่งไม่อกซึ่งซออืองอซึ่งไม่โตซึ่ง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 นะคะเนาะปึ้งปึ้งปึ้งนะคะเสียงมันเดคืนคืนนงลง롱อย่างนั้นออก็เพราะว่าเสียงไทยในกำใจเสียงสูง กำเจเสียงกลางกำเจเสียงเตี ahead, ่ยมนี่นึ่งนเนาะมันเด่นีเจอานึ่นนะเพราะว่าคำอกเมียนจ้วเสียงสูงกลางเตี่ยมเนี่ยก็มันเด็มปีกันเนาะมันจะหนังตัวได้เป็นผอพึ่งเนี่ยขนาเนาะผอพึ่งก็เป็นเสียงสูงในขนาดเนาะผ่ออืองอผึ่งในขนาดเนาะผ่ออืองอผึ่งไม่เอกผึ่งผ่ออืองอผึ่งไม่ดูพึ่งผึ่งผึ่งพึ่งเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นเสียง กลางในกันหนอะอืองออึงนะครับ hmm อืองอืองไม่เอกอึงอืองออองไม่ดูอึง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 นกันเนาอันนี้จะเปลี่ยนเสียงเต็่ยมในกันเนาะปว้าวขาไหลไปเตกอมอขาหันก้วยในกันเนามันหูกําเดียวนะครับวาโตเมียนไหลเป็นเสียงสั่งในขาหูกําเดียวในกันเนาะปว้าวขายามเฮียนเยอดในกันเนาะพออึงอพึ่งพออึงอึ่งไม่เอกพึ่งพออึงอพึ่งไม่ดูอึ่ง พึงพึ่งพึ่งในะคณะอันนี้ก็จะเป็นลอกลายอ่านลอกลายวา่าสลานะอึในคาะในมาตราเมกงเนะี่ยค่ะก็ในกาะคาดยกาลเพียนตวยัวตนเพื่อหลุมมันในะคณะน,นั้นก็อลอกลายสะกดคำในะคัะวรรณยุกในะค่นะไทยของสนคาะอันนคณนะเพื่ออ่านคำเนี่ยนะค่ะพอ,อ,อืงอพึ่งรออูรู้ไม่โทรู้ พิ่งรู้นี่ยนะนเพิ่งรู้นี่ยครัในสักกดตงก็ป้องตงก็พอเอองอเพิ่งเนี่ยนะนอพอเอืองอเพิ่งไม่เพิ่งเรารู้ไม่ทูรู้เพิ่งรู้นี่ยันอันน้เป็นสลาซ่อนรูปเนี่ยนะนเจงหนังเทาก็ริพยียนวาปนมาเจนงเหอเนาะอันิี่เต็มสลาเออนี่ยะนะเอเนอาะ,ะ,ะก็ว่ามัน มันส่วนรูปมันจะมันู้ทางผางลงเปลี่ยนกันเนาะก็อ,อะไรเปลี่ยนด้เปลี่ยนในกันเนาะพึ่งรู้เนี่ยก็พึ่งรู้ก็ปองว่าตืะะาต้อคู่เนี่ยะเนาะเราเอืองอดึงไว้ไว้ไ,วไม่โทรไว้ดึงไวะะ้ในขาะดึงไวก้กอจันไวนะะ้เนี่ยนะจันไวนะะ้เนข่ะเนาะเพราะว่าเปิ้์นอ่ำฮักเขาหูแ้วมาเป็นเป็นคว้าเขา,ขาหเหยาเก็นั่งมัน็วักเปิ้ลเนาะเหยาเขามำอำกัดจันไว้ดึงไว้ที่ท,ที่ก็ มันก็มีปอนดิชันะะแกันเนาะตึงช่วงมากก็ขาดแลกันเนาะดึงไว้ในกันเนดึงไว้ก็ปองว่าจันไว้ก็จันไว้ในกัน,นะะเนาะขออาขาโดอึร์ก็ตึงขาตึงในกันเนาะขาตึงก็เป็นขามันขาแข็งนะ้วกันเนาะมันอันในใจในหลายตีในกันเนาะมันเสียงว่าเชือกในกะะันเนาะดึงเชือกในก็จันเจือกนะ้วกันเนาะลึงเชือกตึงๆในก็ปองว่า สันเจือเค้งๆนี่ไงกันนะเพราะทางสายใต้กันเนาะอันนีใจหลายอันในกันเนาะดึงไว้กับตึงเหมือนกันคะนะเสียงเอาค่อยเหมือนกันอีดในกันเนาะก็คือว่าบ่พี่น้องกับเตรียมเนีก็จะได้ฟังสตีนกันเนาะตัวไรที่ได้นใจรถเด็กตัวสิตัวไรที่ได้นใจตัวเต่าเนี่ยก็พี่น้องกับไรสตีตัวเนี่ยกันเนาะทอเอื่องอถึงนะคะจอยใจถึงใจเนี่ยกันเนาะถึงใจก็พึ่งจังว่า มันได้แต่ก่ากินเขาถึงใจก็ดีนะไอ้เองก่ะเนาะผมเตี้ยกันเนาะท่านก็เป็นเจ้าในการนาะตั้งผัดไทยก็ว่าถึงใจเหมือนกันคะพอเอืองอพึ่งไม่เอกพึ่งพออาพาพึ่งพาเนี่ยงกันเนาะพึ่งพาอะไปึ่งอิงกันเนาะบอกมาปึ่งอิงเนี่ยคะพึ่งพึ่งอันใดตั้งพึ่งอันใดเหมือนกันเนาะมีสามโตกันนะพึ่งอันใดแล้วก็พึ่งอันใดแล้วก็พึ่งอันใดเหมือนกันเนี่ยขะเนาะ พ่อพึ่งอันนั้นได้พึ่งรู้ตึกหาวกล้วยเห็นบรรยากาศเนาะพ่อตูนในซ้ำพึ่งพาเนี่ยก็ปึงอิงนะฮะเนาะพ่อตูนในซ้ำเป็นพึ่งเนี่ยก็เป็นพึ่งอันมินึงนะเป็นพึ่งอันมินกว่าแล้วก็กะหากินกะหาตอนหมอกไม่หมอกเส้นแหง่านเนาะแต่เป็นเส้นแหค่านเนาะได้เป็นพึ่งในคกันนะพ่อเตียมกันเนาะกว่าทั้งตัวหนึ่งเนี่ยครขออี้ขีไม่โตขี้หออึงอหึง หออืองอหึงขี้หึงเนี่ยนะเนาะขี้หึงก็ปองว่ามันขี่เขียนเปิดอากานเนาะมันจึงว่าก้นใจมบวิ่งว่ากันเนาะคำพองในพ่อจู่หัวรัดต่อปนเนี่ยก็เขียนคำนี้ว่าเนาะอันนี้ก็พ่อตั้งผไ่ไายใตขอตั้งผ่ายไทยกันเนาะข้อง่าขี้หึงเนี่ยกะเราอือกก็ลึกซออืองอซึ้งไม่ดูซึ้งลึกซึ้งเนี่ยนเนาะลึกซึ้งก็ปองว่า พอมันจังว่ามันลึกลำเคือเข้มหนักติวาวานังอ่ะเนาะมันจะหนังวามีโกลนกองหมดเตียมโมเข้มหนักเห็นยังเนาะ,ะนอะย่าก็บอกมันว่าอ่านเนีก็มันถึงใจถึงข้อดีนะนี่นะคะเนาะตั้งผ่ายไทยปอกมาลึกซึ้งนะคะหอนวาหนาไม่โทนหน้าบออึงอปึงไม่โทปึงหน้าบึ้งนะังเนาะหน้าปึงกอยเห็นยังไงนะ นี่ไงกันะนะทีนี้จะไหนกันเนาะน้ำพึ่งในป๋องว่าก้วยติ่มมันจงว่ามันโวดหลัไผ่ไตเคะ่ะก็มันมันเปิงป้อใจเน,ะะนี่ยไงเนาะมันเจ็ดล้ำแล้วก็ปืนใจเฮ็ดก็มันใจปืนเฮ็ดก็อะไรปืนเฮ็ดปันมันเนี่ยเจ็ดล้ำแล้วก็น่าตู่ตู่นี่น้ำกี้ไหนกะะันเนาะไทยกับพ่อว่าน้ำพึ่งไหยคะ่ะนอนน้ำไม่ทุนน้ำผอเอือง,ง้อพึง่งไม้ดูพึง่งน้ำพึงะะ่งเนี่ยค่ะเนาะน้ำพึ่งก็บอกว่าน้ำพึงะะำพ่งเนะะี่ยไงเนาะ อืงอึงไม่อีกอืออาาอ้าอาไม่อีกอ่างอึงอ่างนกันเนาะอึงอ่างก็ปองวาอึงอ่างนะคะเป็นนั่นกันเนาะไทยคองว่าอึออ่างนะคะอืองอึงไม่ถูกอึงปอไอไปทอยทีอึงไปทีี่ก็ปองว่ามัน ของว่ามันตกใจกว่าแลงกันเนาะเห็นแลงกันเนาะพอจะบอกแจกว่าอำทางให้เาก็เพราะั้นมีกวนตีนอยู่ไกลเขาแลงกันเนาะกวนตีนก้อนเ้าใส่ถึงแลงกันเนาะลายง่ายๆก็จู่เขาแลงกันเนาะแล้วก็ใจถึงหนาวผัดกันหลายปีก็นั่นอยู่ปอมมาในเขาทันมาเมื่อไหร่ไนี่มาเห็นแลงกันเนาะก็ตั้งผ่ายไทยเขาว่าอึ้งไปทีเนี่ยกันเนาะผ่ายไทยก็พ่อว่าจะไหนกันเนาะ พ่อเออง้อปึ้งกออาให้เป็นรถจูฬากันเนาะกออาพึ่งการนะ่ยไงเนาะปึ้งการนะ่ยครับพึ้งการก็เป็นเมืองอ่ะเนาะเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ในเมืองไทยกันเนาะอันนี้ก็แล้วก่สังเวยสังเวยยุคเด่นตัวยั้งเจ้าน้าค่ะไห้พี่น้องคาตัวก็อใหญ่เปียให้เลข่านนั่นละกันเนาะข้านก็อใหญ่เปียให้เลข่านแล้าก็เอาไปเลยตั้งคู่ฟ้าแล้าก็ให้เลยยุ่มในโขูป้านั่นกันเนาะ กันได้กดีเลียนสลาอื้อในการนอมาดีเพียนตัวจอมกันเนกเนาะเปลี่นนกลายพื่ว่าติดไทยกวอนไทยในกเนาะพีนอค่ะก็ขัดเดีเพียนกับจอมกันในกเนาะโอาสต่ามว่าไมนได้กดีหรือไายการเขาขาติีในก่อนเนกานเนสะเื้อปีนอ้าวกเขามาตัวใหม่ใม่ในการผักติดตามตีซ่องยูทูปเขาเสิยมว่าติดเพจผู้เขาเสิมว่าในกาะนอพอติดเพจปผูก่อตั้งหูอยู่ในมือเขานะารนาะพอเปลนดียูทูปกอ เตรียมเข้ากับกอมื่อวะน้องๆใน่กันอเตรียมเตรียมนิกเก็ตกันเนาะเตรียมก็วาเซนก็หาตัวกทติหันอยู่ในกันะแต่มีหางค้าใส่โคไตก็หนึงเสืตก็เข็นเขของในแกันอมีน้องก็กกติดตามที่ยูทูปค้าก็อะไอยู่ในกันะโอเคตนดามืนในกอติดไกันเนาะกปนในก่อในกันะปดหนามาค่ะสังกวัดทางงานใหม่ในกันะ พี่น้องข้าก็คัดใจใเฮ็นกันในคณะให้ป้่ชูช้ชว้หมอเนี่ยค่ะถ้าเจอพี่น้องขมหูดีเลยเนี่ยก็ถามมาอะไรอยู่ในคณะเอาค่ะยินชู้พี่น้องข้ากูข้าไม่สรงขา